เหลือโอกาสแค่ครั้งเดียว อยู่ที่นายครับ ไม่มีนาย เราตายหมด ไม่ลุยก็เลิก
พี่น้องข้า ไม่มีอีกแล้วที่ข้าจะทรยศทุกคน ข้าคือออปติมัสพรามเพื่อช่วยโลก เราต้องเคลื่อนพลขึ้นไซเบอร์ทรอน และกำจัดควินเทซ่า ยานกำลังมา ช่างงดงามเหลือเกิน
ออปติมัสพรามให้พิกัดจุดตายศัตรูมาแล้ว เป็นโถงจุดระเบิด อาวุธมหาปลัยอยู่ที่นั่น ให้โดรนกับดาวเทียมจับตาไว้
หาให้เจอแล้วเตรียมยุทธการจู่โจม
ไซคลอปอยู่ที่ 21,000 ฟุตค้นพบโถงจุดระเบิดแล้ว
เป็นตามที่พรามบอก
กำลังจับตาโถงจุดระเบิดของศัตรู
โถงจุดระเบิดโถงจุดระเบิดเราต้องตีให้แตกว่ามันทำงานยังไง แล้วหาทางปิดบัญชีมัน